สวัสดีค่ะทุกคนค่ะแพรรี่เองนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะเขามีโครงการใหม่ที่กำลังจะเปิดค่ะเขาชื่อโครงการว่า ParcExoCare ทุกคนอาจจะทราบดีอยู่แล้วเนาะว่าดิฉันมีแม่ที่เป็นผู้ป่วยมะเร็ง ตอนนั้นก่อนที่ดิฉันจะสึกเนี่ยนะคะโอ้ไม่อยากจะเท้าความนะคะ ดิฉันก็ไปรู้จักกับพี่โยเขาก็เป็นผู้ดูแลศูนย์ BHH นะคะทุกคนค่ะเป็นผู้ดูแลสุขภาพเขาก็ได้มาร่วมทำโครงการกับ ParcExoCare นะคะ โครงการที่นี่เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวดิฉันพาไปดู อยากบอกเลยนะคะว่าที่นี่เขามีสวนที่มีพื้นที่มากกว่า 30% นะคะของโครงการทั้งหมดเย็นสบายนึกถึงภาพแบบตอนแม่ดิฉันแบบมาพักกายพักใจที่นี่นะโอ้โหทุกคนขามันฮิวใจมากๆเลยสระว่ายน้ำนี่หูเย็นสบายใหญ่โตน่าเล่นมากเลยค่ะโอ้ ทุกคนขาประตูเขากว้างมากเขาออกได้แบบสะดวกสบายมากนะเนี่ยอะไรนี่น่าจะเป็นแบบโซฟารับรองนะคะคุณขาอย่างดีเลยนะคะเนี่ยเตียงเป็นระบบไฟฟ้านะคะมีรีโมทด้วยในห้องคือมีแบบนี้จริงๆนะคะเห็นไหมคะตู้เย็นไมโครเวฟตู้เสื้อผ้าคุณขาคุณจะใส่สักกี่ชุดละคะโอ้โหมันนี่เลยค่ะนี่ ห้องน้ำไงครับเป็นห่วงมากทุกคนจะกังวลที่สุดก็คือการดูแลผู้ป่วยเนี่ยพลาดไม่ได้เลยก็คือห้องน้ำ ต้องปลอดภัยค่ะคุณขานี่เห็นไหมเขามีราวจับมีอะไรสุขภัณฑ์เขาใช้เกรดอย่างดีนะคะสะอาดสะอ้านถูกอนามัยแน่นอนค่ะคุณขารับรองว่าที่นี่เขาแบบจัดให้หนักเนาะจัดให้หนักจัดให้เต็ม อะไรนะที่แบบว่าเราลงทุนซื้อคอนโดและเราสามารถเอาแม่ของเรามาอยู่ได้ด้วยดิฉันก็สงสัยอ๋อสรุปมันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนคะก็คือเราอะลงทุนซื้อคอนโดที่นี่ใช่ไหมคะทุกคนคะแล้วคอนโดที่เนี่ยเขามีรายได้ด้วยนะคะจากการลงทุนธุรกิจดูแลผู้สูงอายุซึ่งอยากบอกว่าตอนนี้ที่นี่ของเขาเนี่ยโหมันเติบโตขึ้นเยอะมากนะคะคุณขาแล้วลองคิดดูนะคะปกติพวกเราที่มีแบบพ่อแม่ผู้สูงอายุซึ่งเราจะต้องเอาท่านน่ะไปอยู่ที่ศูนย์ดูแลใช่ไหมคะต้องจ่ายเงินนะคะคุณขาเดือนหนึ่ง 30,000 40,000 แบบจ่ายแล้วจ่ายเลยไม่ได้อะไรตอบแทนไม่ได้อะไรคืนนะคะแต่ถ้าเราลงทุนซื้อคอนโดที่นี่นะคะทุกคนขาข้อดีของมันคือเราได้ดูแลพ่อแม่ด้วยใครเครดิตดีกู้ได้คุณจ่ายเงินดาวแค่ประมาณ 200,000 บาทเท่านั้นเองนะคะจากที่ต้องจ่ายเงินดาวถึง 400,000 กว่าบาทไม่ต้องค่ะเพราะว่าทางโครงการเขามีโปรโมชั่นช่วยดาวให้ เกือบครึ่งนู่นแน่คุณขาและที่สำคัญนะคะ3ปีแรกการันตีผลตอบแทนไปเลย 7% ได้แน่นอนสบายใจหายห่วงเข้าปีที่4ถึงปีที่12เฉลี่ยผลตอบแทนสูงถึง 8.7% คุณขาดีกว่าไปซื้อหุ้นหรือฝากเงินประจำอีกนะคะอยากบอก ทุกคนขาตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ DNA พัทนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเขามี Senior Club ด้วยค่ะ มีศูนย์ดูแลนะคะ มีทั้งหมอกายภาพหมอแพทย์แผนจีน แพทย์แผนไทยมีครบเลยนะคะ เดินมาจากข้างหลังใกล้นิดเดียวเองค่ะ อย่าลืมนะคะทุกคนขาใครที่มีพ่อแม่ที่อยากให้ท่านมาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ได้รับการดูแลที่ดี ซึ่งเพียบพร้อมทุกอย่างต้องที่นี่เท่านั้นนะคะ คุณขาเริ่มแล้ว 11 มีนาคมนี้ใครอยากจองรีบมาเลยค่ะ ส่วนดิฉันนะคะ ขอจองคนแรกค่ะไปค่ะ